เคยได้ยินนะครับว่าออสเตรเลียเคยรบแพ้นก ไม่ใช่เปรียบเปรยนะครับ คือรบกับนกจริงๆ <laughs>
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เขาเรียกกันว่า สงครามอีมู หรือ The Great Emu War ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง แค่ชื่อก็นึกว่าเป็นมุกในหนังตลก แต่ขอโทษค่ะ มันเป็นเหตุการณ์จริงที่จารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์เลยนะคะ
ย้อนกลับไปช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ครับ ตอนนั้นออสเตรเลียเจอกับวิกฤตซ้อนวิกฤตเลย หนึ่ง คือเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ หรือ The Great Depression สอง คือรัฐบาลเอาที่ดินแห้งแล้งในรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียแจกให้ทหารผ่านศึกทำฟาร์ม
ฮะ โครงการนี้ฟังดูเหมือนจะดีนะคะ แต่พื้นที่ที่ให้ไปมันแห้งสุดๆ แล้วแถมปลูกข้าวสาลียังไงก็ไม่ค่อยขึ้น ไหนจะไม่มีเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลตามที่สัญญาไว้เอก
แล้วจู่ๆ ก็เหมือนโดนเทพเจ้าธรรมชาติตบหน้า เพราะมีฝูงนกอีมูราว สองหมื่น ตัว อพยพเข้ามาในพื้นที่เกษตรกรรม
นกอีมูเป็นนกขนาดใหญ่ค่ะ บินไม่ได้ แต่สูงได้เกือบ สอง เมตร ที่สำคัญมันวิ่งเร็วมาก ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วพวกมันก็ไม่ใช่แค่มาเดินเล่น แต่มากินข้าวสาลี เหยียบพืชผล พังรั้ว ทำให้กระต่ายบุกเข้ามาซ้ำอีก พูดง่ายๆ คือ กลายเป็นฝูงบุกยึดฟาร์มแบบเต็มรูปแบบ
เกษตรกรตอนนั้นที่ส่วนใหญ่เป็นอดีตทหารก็เลยสิ้นหวังมากค่ะ เขาเลยไปยื่นเรื่องขอความช่วยเหลือจากกระทรวงกลาโหม แล้วคุณคิดว่ารัฐบาลทำยังไงคะ
รัฐบาลอนุมัติทันทีครับ ส่งทหาร สาม นาย นำโดยพันตรีเมเรดิต พร้อมปืนกลเลวิส สอง กระบอก และกระสุนหมื่นนัด เพื่อทำภารกิจสุดเท่ว่า ยิงนก <laughs>
นี่มันสงครามจริง ๆ เลยค่ะ มีการตั้งแผนยุทธวิธีด้วยนะ วางแผนจัดต้อนนกให้รวมฝูงแล้วกราดยิง แต่ขอโทษค่ะ ฝูงนกไม่ใช่ทหารราบที่จะยืนเฉยๆ
ในวันแรก สอง พฤศจิกายน ทหารเจอฝูงนกประมาณ ห้าสิบ ตัว แต่พอยิงปุ๊บ นกแตกฝูงวิ่งหนีทันที ทหารยิงได้แค่ไม่กี่ตัวครับ
แต่เหตุการณ์ที่พีคที่สุดคือวันที่ สี่ พฤศจิกายนค่ะ พันตรีเมเรดิตวางแผนซุ่มโจมตีฝูงนกกว่าพันตัวที่กำลังเดินไปแหล่งน้ำ ทหารรอจนมันเข้าในระยะเผาขนแล้วลั่นไก
แต่ปืนกลเกิดขัดลำกล้องครับ <laughs> ยิงได้แค่ สิบสอง ตัวก่อนจะดับสนิท ฝูงนกที่เหลือก็หนีหายวับอย่างกับนินจาเลยครับ
<laughs> แล้วไม่ยอมแพ้ด้วยนะ มีการเอาปืนกลขึ้นรถบรรทุกแล้วขับไล่ยิง แต่รถวิ่งไม่ทันนกค่ะ แถมแดงซะจนเล็งไม่แม่น ยิงไม่โดนสักตัว
สุดท้ายปฏิบัติการรอบแรกล้มเหลวครับ ยิงกระสุนไป สองพันห้าร้อย นัดฆ่าได้แค่ประมาณ ห้าสิบถึงสองร้อย ตัว แล้วก็โดนสื่อพาดหัวล้อเลียนทันทีว่า นกอีมูเอาชนะกองทัพได้
แต่เรื่องยังไม่จบนะคะ ฝูงนกยังอยู่ เกษตรกรก็ยังโวย รัฐบาลเลยส่งทหารไปอีกครั้งในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน
ผลคือดีขึ้นนิดนึงครับ ยิงกระสุน เก้าพันแปดร้อยหกสิบ นัด สังหารนกได้ เก้าร้อยแปดสิบหก ตัว เฉลี่ย สิบ นัดต่อนก หนึ่ง ตัว เออ ก็ยังดูเปลืองอยู่นะครับ <laughs>
แล้วไม่ยอมแพ้ด้วยนะคะ รัฐบาลเลิกส่งทหารค่ะ แล้วหันไปใช้วิธีที่ได้ผลกว่าหลายเท่า นั่นคือระบบค่าหัว
ใช่ครับ ใครล่านกได้ก็เอามาขอรางวัล ในปี หนึ่งเก้าสามสี่ มีคนมายื่นรับค่าหัวจากการล่านกมากถึง ห้าหมื่นเจ็ดพันสามสิบสี่ ตัว และยังมีการสร้างรั้วกั้นที่ใช้ได้จริงจนถึงปัจจุบัน
ถ้าถามว่าใครชนะ ในสนามรบ นกอีมูชนะค่ะ ในระยะยาวเกษตรกรชนะด้วยระบบค่าหัวและรั้วกั้นค่ะ
แต่ที่แน่ ๆ ก็คือ กองทัพออสเตรเลียแพ้อย่างหมดรูปครับ ทั้งยุทธวิธี ทั้งการประชาสัมพันธ์ <laughs>
และสงครามกับนกครั้งนี้กลายเป็นตำนานสุดขำที่คนทั้งโลกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องจริงที่ฟังเหมือนเรื่องแต่งแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป